ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ เอฟ ซี พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกทุกท่านนะ วันนี้นะลุงลพบุรีก็ได้หยิบเอาพระสมเด็จวัดระฆังนะ นะที่เป็นของท่านผู้พันนายฐานอากาศนะที่หลวงปู่สมเด็จท่านให้เก็บมานะ ที่หลวงปู่สมเด็จท่านบอกว่าเป็นพระสมเด็จของท่านสร้างนะ โอเคลุงลพบุรีก็ หยิบมานะฮะองค์หนึ่งนะมองดูแล้วเห็นว่า เอาสไตล์นี้ออกมาให้ได้เรียนรู้กันบ้างนะ พระที่ชัดนะ ทุกอนูนะทุกตัว นะ ประเภทว่าดูแล้ว ไม่เถียงนะหรือว่าเถียงไม่ได้นะมันทุกอย่างมันเป็นความจริงอยู่ที่องค์พระหมดนะ ว่า ยังไงอะไรต่างๆนะ อ่ะโอเคนะเราก็ชมเบื้องต้นกันอันนี้อยู่ในกรอบนะ ก็ดูกันนิดหนึ่งก่อนนะที่กรอบนะอันนี้เราก็มาดูด้านหลัง เนี่ยด้านหลัง เป็นพระที่มวลสารจัดจ้านนะทุกอย่างนะฮะ ทั้งองค์นะฮะ คือ ไม่ว่าเหล็กไหลนะแร่เหล็กไหลดอกมะขามนะ ยางว่านนะ แล้วก็เป็นพระอยู่ในพระยุคกลางนะ ที่ยังไม่ได้ใช้น้ำมันตังอิวนะฮะ เนี่ยลุงลพบุรีก็เลยหยิบเอาพระแบบชัดๆนะมาทำคลิปให้ท่านชมกันนะ เราก็จะได้เรียนรู้กันนะ โอเคนะอันนี้ คิดว่าจะไม่เปิดกรอบนะ เพราะพระมันชัดอยู่แล้วนะนี่เราก็มาดูกันที่กล้องขนาดพันเอ็กเลยนะ ตอนนี้ทีวีของลุงลพบุรีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นะ จอภาพมันจะออกเป็นคล้ายๆกับว่าถ้าร้อนแล้วมันจะออกเป็นสีฟ้าๆนะเนี่ย เราก็ชมกันนะความ จริงที่องค์พระนะ เนี่ย นะเขาเรียกว่าคราบไข่แห้งนะ เนี่ยทุกอย่าง เหล็กไหลนะเนี่ย เหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลกันยวงนะ เนี่ย คราบไข่ฟองเต้าหู้นะ นะการแห้ง คราบหนาๆแบบนี้เลยนะ นะเนื้อกล้วยเนื้อกล้วยเนื้อข้าวนะเนี่ย เหล็กไหลแล้วก็ เขาเรียกว่า อะไรฮะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ของมวลสารนั่นเองฮะมวลสารก็พวกดอกไม้นะดอกไม้บูชาพระ ขี้ธูปนะ แล้วก็พวกเนื้อข้าวเนื้อกล้วยนะ มวลสารอื่นๆนะก็เยอะเยอะหลายๆอย่างมาโขลกมาตำกันนะแล้วคราวนี้ก็ เอามาปั๊มทำเป็นองค์พระออกมานะเนี่ย เห็นไหมสีสันวรรณะความกลับความเก่า ความจริงการแห้งเห็นไหมเนี่ย คราบการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนั่นเองนะเนี่ยเห็นไหม การแห้งรอยเนอะนะ แล้วก็เหล็กไหลนะที่เราเห็นได้ที่องค์พระนะเนี่ย นะ จะมีเหล็กไหลแล้วก็คราบการแห้งนะ คือเนื้อข้าวเนื้อกล้วยนะ แล้วก็ ผงเกสรต่างๆนะ ดอกไม้บูชาพระอะไรพวกนี้เนี่ยเหล็กลงเหล็กไหลฮะเหล็กไหลก็มีเหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงนะ เนี่ยในเนื้อองค์พระนะ ดูไม่ยากนะเนี่ยพระได้อายุพระที่ใช่นะเนี่ย ความเป็นธรรมชาติของเขานะ เนี่ยดูยังไงมันก็เห็นนะ เมื่อเราซูมเข้ามาดูที่กล้องหรือว่าเข้ามาดูที่กล้องขนาดพันเท่านะ เห็นนะเหล็กไหล เนื้อ ความกลับความเก่าเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไฟดำนะเนื้อความหนึบนุ่มของเนื้อเนื้อข้าวเนื้อกล้วยนะเนี่ย มวลสาร นะเหล็กไหล ที่อยู่ในเนื้อของพระนะเนี่ยเห็นนะ ก็จะเห็นได้ แบบชัดเจนนะว่า อะไรคืออะไรนะที่มันฝังอยู่ในเนื้อนะเนี่ยนะ นะเนื้อที่โขลกตำแล้วนะเนี่ย เหล็กไหลนะเหล็กไหลเงินยวงนะ เนี่ยแล้วก็พวก แร่เหล็กไหลดอกมะขามนะเนี่ย ที่มันอยู่ที่ เนื้อข้าวเนื้อกล้วยนะแล้วก็เนื้อมันเก่าแล้วมันกลับแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็เหล็กไหลเหล็กไหลไฟดำนะเนี่ย เนี่ย ก็มีปัญหานิดหน่อยทีวีนะมัน เนี่ยเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไฟดำนะเนี่ย <coughs> เนื้อข้าวเนื้อกล้วยนะเนี่ยเหล็กไหล เหล็กไหล ค่อนข้างจะเยอะนะเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไฟดำอะไรพวกนี้อยู่ในองค์พระองค์นี้นะ เห็นไหมเหล็กไหลผงทองนะเนี่ยผงทอง เนี่ยคืออีกแบบหนึ่งนะคือพระสมเด็จแท้นะมันจะมีผงเงินผงทองนะ ผงเงินบางบางเนี้ยเนี่ยผงเงินนะเล็กๆนะเนี่ยสีเงินเงินเนี่ยเนี่ย เนี่ยส่วนอันนี้เหล็กไหลนะเนี่ยผงเงินเนี่ยเนี่ย เนี่ยแต่ถ้าผงทองปั๊บก็แบบนี้เลยเนี่ยก็คือผงทองนะเนี่ย เนี่ยถ้าเราดูได้นอกนั้นก็พวกเหล็กไหลนะเนี่ย เหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงอะไรพวกนี้เนี่ยนะเหล็กไหลเงินยวง เนี่ย นะความหนึบนุ่มของเนื้อ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะของเนื้อนะมวลสาร สีสันเปลี่ยนไปเพราะการเน่านะ แล้วก็พวกเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอผงมหาราชอะไรพวกนี้ในเนื้อนะมันจะต้องเห็น เนี่ยแล้วก็เหล็กไหลเม็ดเล็กๆนะ <coughs> เนี่ยเนี่ยเขาเรียกขี้เหล็กไหลนะ ที่อยู่ในเนื้อนะ เนี่ย เนี่ยเหล็กไหลนะ เนี่ยถ้ามันจัดจ้านแบบนี้บอกได้เลยว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะถ้าพระจัดจ้านแบบนี้เนี่ยเห็นไหม ดูง่ายพระจัดจ้านนะ ดูปั๊บเนี่ยมันมันจะใช่เลยนะ <coughs> เนี่ย นะพระมันชัดเจนนะมันจะดูง่ายพอดูง่ายแล้วเรา ถึงมาทำคลิปนะมันก็จะเห็นนะทุกอย่างมันง่ายนะบอกได้ว่าง่ายถึง กล้องเกิ้งอะไรต่างๆนะ ทีวีจะมีปัญหาอะไรนะเนี่ย ก็เมื่อกี้เนี่ยตอนยังถ่ายทำใหม่ๆมันไม่เป็นนะแต่พอทำมันเป็นเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วมันชักเริ่มมีสีฟ้าขึ้นมานะเนี่ยดูนะ แสดงว่าจอภาพนี่เสียแล้วนะเนี่ย ซื้อใหม่อีกแล้วเนี่ย ก็ ดูกันตอนนี้ ยังไม่มีตังค์ ปฏิเสธ เอาตามอัตภาพไปแล้วกันนะทำคลิปให้ท่านดูกันนะเนี่ยเห็นไหม นะเนี่ย อันนี้คือความกลับความเก่านะ ของ ข้าวฟองเต้าหู้นะกับเนื้อข้าวเนื้อกล้วยเนื้อปูนขาวอะไรพวกนี้นะมวลสารของท่านนะที่โขลกที่ตำแล้วเกิดการเน่านะเนี่ย นะพอเน่าแล้วมันก็กลับเก่านะ เนี่ยเกิดราดำขึ้นที่พงที่ผิวมั่งอะไรมั่งนะแล้วก็เป็นคราบแบบนี้เนี่ย อ่ะโอเคนะนี่ด้านหน้านะพระ พระดูง่ายอ่ะพระดูไม่ยากอ่ะเนี่ย ทุกอย่างมันมันง่ายหมดเลยเพราะว่าพระมันมีธรรมชาติแล้วค่อนข้างจะเยอะนะ เนี่ย ที่ดูปั๊บเราเราปฏิเสธไม่ได้ว่านี่มันคือ เขาเรียกว่า ธรรมชาตินะของเนื้อพระ นะเนี่ยของเนื้อพระทั้งหลายนะที่มัน มันเกิดธรรมชาติที่องค์พระนะเนี่ย แค่นี้เองนะความเป็นธรรมชาติของพระมันเยอะ พอเยอะแล้วเราก็ดูง่ายนะเนี่ยดูง่าย ทุกอย่างก็ทำให้เราง่ายขึ้นแล้วยิ่งมวลสารมันชัดเจนแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเหล็กไหลอย่างเงี้ยเหล็กไหลเงินยวงเนี่ยก็เป็นชิ้นแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหมเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไผ่ดำอะไรพวกนี้เนี่ยเลาะของเลาะขอบนะแล้วก็แร่เหล็กไหลดอกมะขามอะไรพวกนี้ อ่ะโอเคนะเราก็ไปดูด้านหลังมั่งอันนี้เนี่ยด้านหลังก็เหมือนกันนะ จัดจ้านในมวลสารนะ เรื่องทดลองทางแม่เหล็กอะลุงลพบุรีก็ก็ไม่แกะนะไม่ต้องทดลองนะเพราะว่าดูแล้วก็รู้ว่า ดูดแม่เหล็กนะ เนี่ย เพราะมันมีมวลสารเหล็กไหลทุกอย่างทุกตัวนะเหล็กไหลแร่ดอกมะขามอะไรมันจัดจ้านมันเยอะนะเนี่ย การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะการเน่าละแร่เหล็กไหลดอกมะขามการเน่าคราบไขขาวฟองเต้าหู้อะไรวะเนี่ย เนี่ยถ้าท่านหาพระแล้วเจอแบบนี้ ถือว่าเป็นโชคของท่านเลยนะบอกก็บอกได้เลยนะเนี่ย แต่ผมว่าท่านจะมีโอกาสหาได้แบบนี้ไหมแค่นั้นเอง คนขายก็คงไม่มาขายให้ท่านง่ายๆแบบนี้ถ้าเจอเขาก็รู้ว่าเดี๋ยวนี้แต่ก่อนนะเขาอาจจะไม่รู้นะ คนขายพระก็ใช่ว่าจะรู้สมัยก่อนนะ นะ ไม่ได้เก่งนะเพราะมันไม่มีกล้องนะ เจอเซียน ก็เซียนหลอกเอานะบอกตามตรง คุณขายพระมันก็ไม่รู้นะก็พยายามจะดูแบบเซียนแต่มันก็ดูไม่เจอทุกทีหรือว่าส่งภาพให้เซียนเซียนก็บอกไม่ใช่ฮะ นะ พิมพ์ไม่ได้นะเนื้อไม่ได้พิมพ์ไม่ได้นะไม่ใช่ ก็แค่นั้นเองนะ บอกได้เลยว่า มันฟุกมากนะที่ว่าคนจะได้แบบนั้นนะที่ได้แบบนั้นก็แสดงว่าเป็นพระที่เขาปล่อยมาสู่สนามนะพระของเราเองนะ นะที่เซียนรับรองการันตีนะก็คือพระของเขา ให้ลูกน้องเขานะมาปล่อยสู่สนามนะ สนามนี่เขาจะต้องคือคุยง่ายว่าเซียนพระนะ มันจะเอาพระของมันเอามาปล่อยสู่สนามนะ เพื่อให้ผ่านสนามการประกวดนะ พอผ่านสนามการประกวด มันก็ไปเขาเรียกว่าไปเซอร์หลายๆสนามนะ เขาเรียกว่าสร้างความเชื่อถือนะ ก็แค่นั้นเองแล้วก็ เอาไปให้ ผู้ที่เขาเรียกว่า ไม่รู้สมัยก่อนนะ เซียนเขาเป็นผู้กำหนดนะไม่ว่าหนังสือพระไม่ว่าอะไรทั้งหลายนะเขากำหนดหมดนะ แม้แต่พิมพ์พระองค์พระเนื้อพระนะ พอเขากำหนดอะไรต่างๆนะผ่านขั้นตอนเขาเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไปถวายผู้ที่มีตังแต่ไม่มีความรู้นะเนี่ย ผงสีเขียวก็มีนะเนี่ยฮะไม่ได้เยอะนะ เล็กๆนะอยู่ในเนื้อนะ เนี่ยหลวงปู่ดีไม่ได้แกะกรอบนะก็ผ่านกรอบเลยนะเนี่ยอันนี้คือธรรมชาติ ทุกอย่างพระแท้นะมันดูง่ายฮะ นะการแห้งเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้แล้วก็ฉ่ำนะ เนี่ยถ้าเราซูมมาดูมันก็จะเห็นความฉ่ำของเนื้อนะ พระแท้นะเนี่ย ให้ท่านดู เนี่ยเนื้อความฉ่ำ นะ เหล็กลงเหล็กไหลการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนนะ ความความหนึบความฉ่ำนั่นเองนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนื้อพระนะเนี่ยความหนึบความฉ่ำ นะ ผมคิดว่าตอนนี้ก็ดูเป็นทุกคนแล้วผมกล้าพูดเลยนะเพราะว่ามันมีกล้องนะมีกล้อง แต่เพียงแต่ว่าใครจะดูได้ขาดแค่นั้นเนี่ยนะ นะ ที่ยังไปเซอร์เซอร์ทั้งหลายอะไรประกวดนั่นประกวดนี่เพราะต้องการราคานะต้องการขายนะถึงได้ไปเซอร์ไปเที่ยวประกวดนะ ไม่ใช่ว่าคุณประกวดได้ใบประกาศมาตูมนะคุณ เอามาเป็นการันตีพระของคุณแท้แน่นอน <laughs> ไม่ใช่นะเดี๋ยวนี้บอกก่อน ที่คุณไปเซอร์นะคนที่เซอร์ให้ใบประกาศคุณมาใช่ว่าเขาจะรู้ ดีไม่ดีข้าจะรู้น้อยกว่าคุณอีกนะผมกล้าพูดเลยนะ เนี่ย ฉะนั้นตอนนี้ คุณต้องศึกษาด้วยตัวเองนะ ต่อให้ใบประกาศเต็มบ้านเนี่ยนะ ใช้ไม่ได้เสียเงินเปล่าเสียเวลาด้วยนะ เนี่ยพระแท้ๆที่องค์พระนะบอกตรงนะคุณต้องเรียนรู้จากองค์พระให้ได้นะว่าพระแท้เป็นยังไงนะ พระได้อายุเป็นยังไงนะอะไรต่างๆนะแล้วเรื่องมวลสารความเก่านะเนี่ย องค์พระพิมพ์นะผมไม่อยากให้ยึดติดเท่าไหร่นะ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นนะที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อตอนนี้รู้สึกว่ากล้องไม่ไหวนะ มันร้อนร้อนเยอะแล้วคราวนี้พอซูมเข้ามาก็ไปเลยสีฟ้าไปเลยนะ เนี่ย ต้อง ขอโทษท่านด้วยนะ ที่เข้ามาชมแล้ว จะไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่เนี่ยก็หายมั่ง นะเนี่ย ก็มีทางเดียวแก้ปัญหานี้ได้ก็คือซื้อใหม่ เสียตังค์นี่นะบอกตรงๆผมทำคลิปนี้ผมก็ไม่ได้อะไรนะบอกตรงๆนะขายพระผมก็ไม่ได้ขาย นะ จริงแต่ผมก็อยากขายเหมือนกันนะแต่ถามว่าคนซื้อนุ่งกล้าซื้อไหมฮะซื้อพระแท้แต่ท่านอยากได้เหมือนพระตลาดเนี่ยผมก็ขายคุณไม่ได้นะบอกตรงๆนะท่านก็อยากได้ถูกผมก็อยากได้แพงอย่างน้อย ผมขายไปนะ ผมก็ได้ทำบุญมั่งได้ ซื้อทำนั่นทำนี่มั่งไม่ใช่ว่า ขายพระไปนะจะซื้อจอทีวีจอเดียวก็ซื้อไม่ได้เงี้ยมันก็ไม่ใช่นะบอกตามตรง นะถ้าผมจะขายไปนั้นผมก็หยิบพระตลาดมา ขายแบบเข้าดีกว่าออกคลิปแล้วก็ขายองค์ละสองสามร้อยอย่างเงี้ย นะหมุนมาทีนึงก็ร้อยกว่าองค์ร้อยกว่าองค์เงี้ยเอาแบบนั้นดีกว่าหมุนไปหมุนมา มันก็ได้ตังค์อยู่ตลอดนะ อย่างผมนี่ผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะ นะเพราะ ใจหนึ่งใจนะสองเรามีพระแท้แล้วเราไปทำแบบนั้นทำไม่ไม่ลงนะบอกตรงๆทำคลิปให้ท่านได้ดูได้เรียนรู้ได้เห็นความจริงก็แค่นั้นเอง นอกจากคนเขาจะมีตังค์เขาอยากได้จริงๆเขาก็โทรมาหาผมนะ พอโทรมาหาผมแล้วก็ถามต่อรองกันตกลงก็ได้ก็ตกลงผมก็ขายไม่ใช่ว่าผมไม่ขายเลยนะ ขายฮะ แต่เพียงแต่ว่า จะขายพระแท้ขายของดีของอะไรที่ถูกต้องเนี่ยมันก็ต้องมีราคามั่งไม่ใช่พระ คนซื้อก็พยายามจะซื้อแบบ พระราคาตลาดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะนะผมก็ขายไม่ได้นะบอกตรงๆขายไม่ได้เราก็ ทุกอย่างลงทุนเองหมดนะที่มาทำคลิปทำอะไรทั้งหลายนะท่านได้ชมได้เรียนรู้แม้แต่พระผมก็ต้องมาแกะบางทีก็เสี่ยงหล่นแตกมั่งอะไรมั่งเห็นไหม ทุกอย่างนะ ช่องผมและอะไรต่างๆข้อมูลผมก็ค้นคว้ามา ท่านก็มีหน้าที่ดูอย่างเดียวแล้วก็ตำหนิก็แค่นั้นเองนะเห็นไหม ส่วนผมนะโอ้โหต้องมาแก้ปัญหาต้องอะไรสารพัดนะทีวีลงทุนเองอะไรลงทุนเองหมดโทรศัพท์โทรศัพท์หล่นมั่งแตกมั่ง ไม่รู้กี่เครื่องต่อกี่เครื่องแล้วนะโทรศัพท์ คุยง่ายว่าตั้งแต่ทำคลิปมาแล้วผมก็หมดไปแสนแล้วฮะบอกตามตรง ยังไม่เห็นหน้าไหนที่ว่า เอามาช่วย เช่าผมซะหน่อยสักสองแสนสามแสนอย่างเงี้ย สองสามองค์เงี้ยก็โอเค อันนี้ไม่นะ ไม่เลยมีแต่โทรถามราคา โทรถามราคาแล้วก็หายไปเลย นะก็เป็นอย่างนั้น พอเราบอกราคาไปนะ อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านดูกันนะนี่นี่คือความจริงนะ ผมไม่ได้แกะกรอบนะ ก็ทีวีเริ่มไม่ไม่ค่อยดีนะ พอมันร้อนแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ก็คงจะต้องซูมกัน มาที่กล้องมือถือนะให้ท่านได้ดูนะความจริงนะเนี่ย คือเนื้อมวลสารนะเนี่ย นะ พระแท้ความเก่านะเนี่ย เห็นไหมความแห้งความเก่า มวลสาร เห็นไหม มันจะต้องมีนะทุกอย่างต้องมีเป็นพระยุคกลางนะเนี่ย ส่วนพิมพ์นะ ผมก็ไม่ขอพูดว่าใคร พิมพ์ของใครอะไรต่างๆเพราะผมไม่ได้แกะออกจากกรอบนะ ผมก็ให้ดูทั้งกรอบ แต่คราวนี้ถ้าเราดูพระเป็นแล้วเราจะรู้เลยว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของหลวงวิจิตร นะวิจิตรนฤมลนะเป็นพิมพ์ที่สวย สมมาตรนะเนี่ยเห็นไหม ไม่ว่าซุ้มนะ เนี่ยองค์พระ เศียร ออกคล้ายๆผลมะตูมนะเห็นไหม เนี่ย องค์พระออกไม่ไม่ผอมไม่บางแล้วก็ไม่ล่ำไม่หนานะไม่เหมือนหลวงศิษย์ถ้าหลวงศิษย์จะออกหนาซุ้มหนา นะเนี่ยก็ดูง่ายๆอย่างเงี้ยดูแค่นี้ก็รู้แล้วเป็นหลวงวิจิตรนฤมลนะ เนี่ยเนี่ยฐานเถิน เห็นไหม การตัดสอดตรงนะเกือบสองข้างเลยนะเนี่ยนะเนื้อ ความแห้งความกลับความเก่าความแกร่งนะฟองเต้าหู้นะมวลสารชัดเจนออกมาที่ผิว ความอะไรต่างๆนะชัดเจนหมดนะ อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะ ก็ประมาณยี่สิบนาที สบายๆเราเอาชัดเจนนะความจริงมา ทำคลิปให้ท่านชมกันได้เรียนรู้กันว่าพระแท้นั้นดูไม่ยากครับดูไม่ยากแต่ถามว่าท่านจะมีโอกาสได้ดูไหมแค่นั้นเองนะ คนขายเดี๋ยวนี้เขาก็รู้แล้วเขาก็เก่งแล้วไม่เหมือนสมัยก่อนนะ นะสมัยก่อนนะคนขายมันก็ไม่รู้นะ แม้แต่คนซื้อคนปล่อยพระออกมาเซียนพระมันก็ไม่รู้นะบอกว่ามันก็ไม่มีนะของแท้มันไม่เคยไม่ค่อยออกนะ มันมีแต่ของที่มันถูกกำหนดนะที่ออกมาแล้วก็ตั้งตนเป็นเซียนนะแล้วก็ ทำของเลียนแบบออกมาแล้วก็มาเซอร์ไล่สู่ตลาดพระนะสนามพระ ประกวดเซอร์กันขึ้นไปไปถึงตัวมันการันตีเสร็จมันก็ไปถวายกับผู้ที่มีตังค์นะ เรียกมีตังก็ไม่รู้นะ นะมันผ่านสนามมานี่ก็โอ้โหใช่แน่นอนแล้วคนนี้การันตีด้วย นะอาจารย์นี่การันตีอย่างเงี้ยนะจบ แท้แน่นอนอะไรพวกนี้ สิบยี่สิบสามสิบล้านหกสิบล้านห้าสิบล้านอะไรก็ว่าไปนะ ก็แค่นี้เองมันก็อยู่ในกลุ่มเขาเรียกว่าเล่นอยู่ในกลุ่มหนังสือก็ออกเป็นกลุ่มนะหนังสือพระ ใครที่ซื้อพระไปนะมันก็ เอาออกหนังสือแล้วออกแม่งทุกฉบับทุกอาทิตย์นะ ก็ของมันนะขึ้นหน้าปกนะคนที่เช่าไปก็ยิ้มแป้สบายใจ นะหนังสือก็หนังสือเขาเขาก็เอามาชมว่าเนี่ยหกสิบล้านเสียนั่นเสียนี่นะ ก็แค่นั้นเองนะวิธีการนะแต่ก่อนตลาดมันแคบนะและอย่างหนึ่งก็ สื่อนะมันแคบ มันก็ไม่มีโอกาส คนที่มีพระแท้ก็ไปถวายให้กับผู้ที่ว่า ตั้งตัวเป็นเซียนทั้งหลายก็เสร็จพวกนี้หมดนะของเพราะเขาดูเป็น นะเขาก็ซื้อแบบพระตลาดนะซื้อแบบพระไม่แท้นะ เห็นไหมเขาเรียกว่าซื้อร้อยขายล้านคนนี้ก็เก็บพระของแท้ๆไว้ ของที่มัน หมุนได้ออกได้ก็ไปสู่ มือผู้ ที่มันการันตีแล้วก็ห้าสิบหกสิบล้านนะก็ไปเป็นนั่นไปแบ่งไปฉะนั้นส่วนหนึ่งก็อยู่ที่มัน โอเคผมไม่อยากพูดเยอะนะพูดเยอะมันก็แค่นั้นนะ ทำไงได้โลกแต่ก่อนโลกทัศน์ของเราแล้วก็เรื่อง เขาเรียกว่าทางสื่อนะมันแคบนะมันแคบ มันถูกจำกัดอยู่ในวงจำกัดนะมันก็เลยเป็นเส้นทางการทำมาหากินของ ผู้ที่ เราก็ต้องยอมรับเขาว่า เขามีหัวนะ ธุรกิจทางนี้นะ เขาเก่งนะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับเขานะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงลพบุรีก็จะหาสิ่ง ดีๆมาทำคลิปนะให้ท่านได้ชมได้ดูกันนะจริงเท็จเท็จจริงที่องค์พระนะ ไม่ต้องมาเชื่อคำพูดของผมนะขอให้ท่านเป็นครูของตัวเองให้ได้นะท่านเป็นครูของตัวเองให้ได้แล้วก็หาของแท้ให้ได้สมปรารถนาทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ